นิทานเรื่องค้างคาวเลือกข้าง สัตว์ใหญ่น้อยนานาชนิดอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งอย่างสงบสุข วันหนึ่ง ฝูงนกกับสัตว์ป่าเริ่มโต้เถียงและต่อสู้กัน ค้างคาวเห็นดังนั้นก็ไม่แสดงตัวว่าเป็นพวกใคร ได้แต่ดูอยู่ห่างๆ เมื่อสัตว์ป่าเป็นฝ่ายชนะ ค้างคาวจึงประกาศตนว่าเป็นฝ่ายเดียวกับสัตว์ป่า แต่พอพวกนกฮึดสู้จนเป็นฝ่ายชนะบ้าง ค้างคาวก็เปลี่ยนข้างมาอยู่กับพวกนก นกกับสัตว์ป่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่หลายครั้ง หากฝ่ายใดชนะ ค้างคาวก็จะย้ายข้างไปอยู่กับฝ่ายนั้น นกกับสัตว์ป่าเห็นค้างคาวไม่จริงใจ จึงช่วยกันขับไล่ค้างคาวออกไปจากป่า ค้างคาวรู้สึกอับอายจนไม่กล้าสู้หน้าสัตว์อื่นๆ จึงหนีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำและออกหาอาหารเฉพาะเวลากลางคืนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ไม่มีความจริงใจ ย่อมไม่มีใครคบหา